3 อาการอันตรายที่บอกว่าเราอาจจะเป็นโรคซึมเศร้า มีคนขอเข้ามาเยอะมากๆนะครับว่าอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับโรคซึมเศร้า ซึ่งผมเองก็ จัดคอนเทนต์นี้อยู่ใน list ของสิ่งที่จะพูดต่อจากนี้เหมือนกัน เนื่องจากว่ารอบตัวผมหรือคนที่ผมรู้จักเนี่ยครับมีคนประสบปัญหานี้เยอะมากๆ เลยจะมาดูกันว่า3อาการที่ก่อให้เกิด หรือทำให้เรารู้ว่าคนนี้อาจจะเป็นโรคซึมเศร้ามีอะไรบ้างมาดูกันครับ ก่อนจะเข้าถึง3หัวข้อนะครับ ต้องพูดกันก่อนว่าวันนี้นะครับผมโรคซึมเศร้า กับภาวะอารมณ์เศร้าไม่เหมือนกันครับ ภาวะอารมณ์เศร้านะครับ เมื่อเหตุการณ์คลี่คลายลง หรือเราผ่านเหตุการณ์นั้นมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว หรือมีคนคอยปลอบใจนะครับผมภาวะอารมณ์เศร้านั้นๆจะค่อยๆจางหายไปเอง ซึ่งอันนี้เรียกว่าภาวะอารมณ์เศร้าครับ ส่วนโรคซึมเศร้านะครับเกิดจากการที่คนคนหนึ่งพบเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกเสียใจโศกเศร้าขั้นรุนแรง จนส่งผลให้มีความผิดปกติของระดับสารเคมีที่สมองสร้างขึ้น เพื่อควบคุมอารมณ์ทำให้สมองของเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ครับ จึงต้องแยกให้ออกนะครับระหว่างโรคซึมเศร้ากับภาวะอารมณ์เศร้านะครับ ซึ่ง3อาการที่จะบอกว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่มีดังนี้ครับ ข้อที่1นะครับมีอารมณ์เศร้า หรือถ้าเป็นวัยรุ่นจะเป็นอารมณ์หงุดหงิดนะครับแทบทั้งวันทุกๆวันเป็นระยะเวลาต่อเนื่องครับผม ถ้าใครที่มีอาการดังกล่าวนะครับผมให้ติ๊กถูกไว้ในใจนะครับแล้วมาดูกันต่อว่าข้อ2คุณเป็นหรือเปล่า ข้อที่2นะครับคุณหมดความสนใจในกิจกรรมที่คุณเคยชอบหรือเคยทำเป็นประจำครับผมอย่างเช่นว่าถ้าวันนี้คุณเป็นนักดนตรีคุณชอบเล่นกีตาร์มากๆเลยแต่วันดีคืนดีอยู่ดีๆคุณก็ไม่อยากเล่นกีตาร์ซะงั้นและมีอารมณ์รู้สึกว่าไม่อยากจับกีตาร์ขึ้นมาเล่นเลยเป็นระยะเวลาติดต่อกันนานๆครับ หรือในคนที่เล่นกีฬาหรือว่าชอบอ่านหนังสือนะครับผมจะเกิดอาการรู้สึกเบื่อหน่ายและไม่อยากทำกิจกรรมนั้นๆต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆครับอาจจะทำได้แค่นอนอยู่บ้านเฉยๆหรือนอนเปื่อยรู้สึกว่าไม่อยากออกไปออกกำลังกายเลยไม่อยากออกไปเล่นกีฬาเลยและข้อที่3นะครับผมรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าครับและมีความรู้สึกเล็กๆหรือเริ่มใหญ่ขึ้นที่รู้สึกว่าคิดถึงการตายของตัวเองหรืออยากฆ่าตัวตายครับถ้ามาถึงข้อนี้ใครเป็นอยู่ข้อนี้นะครับผมโปรดเช็คตัวเองอย่างเร่งด่วนเลยครับว่าเรามี3ข้อนี้หรือเปล่า จาก3ข้อที่กล่าวมานะครับถ้าคุณหรือว่าคนที่คุณรักมีอาการ1ใน3ข้อนี้และเป็นต่อเนื่องทุกวันเน้นนะครับว่าทุกวันต่อเนื่องกันมากกว่า2อาทิตย์ขึ้นไปแนะนำว่าให้คุณปรึกษาจิตแพทย์ดีที่สุดครับเนื่องจากว่าคุณเข้าข่ายอาการซึมเศร้าแล้วครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับผมก็ขอให้กดไลค์กดหัวใจนะครับแล้วก็ขอเหมือนเดิมครับอยากให้กดแชร์ต่อให้คนที่คุณรักด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ